รับสู่เวรุวันครับ มีครูเอครับครูปอครับครูเจี๊ยบครับครูพี่นาทีครับ แล้วก็ผมครับครูโอครับ วันนี้ก็โค้ดตามนี้นะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันครับ
เออโอ้เปิดประตูฟังเพลง
ครับ กิจกรรมที่1นะครับ ก็จะไปวัดในรถนะครับ ก็เตรียมโค้ดไว้แล้วนะครับ แล้วก็ มือถือครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปทำเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถนะครับ ก็มีค่าอยู่ที่ 34 นะครับ เดี๋ยวไปทำการทดลองถัดไปครับ กลับมานะครับ มาดูตรงนี้เราอยู่ที่ท่อรถครูเอนะครับ ก็ครูนาทีค่าขึ้นนะครับ ตามนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็มาดูค่าที่โทรศัพท์มือถือนะครับ
มีการข่าวแจ้ง
ตอนนี้มี
ทำไมมันลดอ่ะ
มันจะข้ามมันจะแกว่งมา
มันอัปเดตทุก2 วิ
ทำไมมันลดครับ
ไปยังมันเป็น error ของการทดลอง
สองวิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคครับ
ได้ล่ะ ได้ล่ะ